นี่เธอรู้ไหมว่ากิจกรรมต่างๆที่เราทำในชีวิตประจำวันทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุของโลกร้อนนะ อย่างการผลิตและใช้พลังงานในชุมชนเมืองก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง 70% ส่งผลร้ายกับโลกของเราทำให้โลกของเราร้อนขึ้นเกิดไฟป่ารุนแรงเกิดภัยแล้งยาวนานน้ำแข็งขั้วโลกละลายทำให้น้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นเกิดน้ำท่วมทุกวันนี้เราช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยการพกถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติกพกแก้วน้ำส่วนตัวแทนการใช้แก้วพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้งประหยัดน้ำประหยัดไฟถอดปลั๊กหรือปิดสวิตช์เมื่อเลิกใช้เริ่มต้นจากตัวเราบ้านของเราด้วยการประหยัดพลังงานและทำเรื่องง่ายๆที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นการเลือกใช้หลอดไฟ LED หรือเวลาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าให้สังเกตและเลือกที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 และฉลากลดโลกร้อน การใช้เสื้อผ้าลดโลกร้อนหรือเสื้อผ้าเบอร์ 5 ก็สามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เพราะผ้าพวกนี้ระบายอากาศได้ดีใส่สบายเหมาะกับอากาศบ้านเรา ช่วยลดการเปิดแอร์หรือเพิ่มอุณหภูมิของแอร์มากกว่า 25 องศาเซลเซียสทำให้ลดการใช้ไฟและเสื้อผ้าเบอร์ 5 ยังไม่ต้องรีดอีกด้วยโห ช่วยประหยัดไฟไปได้อีกการปิดไฟหรือถอดปลั๊กไฟเมื่อเลิกใช้งานเดินขึ้นลงบันไดแทนการใช้ลิฟต์เรื่องเล็กๆง่ายๆแต่ช่วยลดโลกร้อนได้ที่บ้านของเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้ามาใช้ในบ้านด้วยคุณแม่บอกว่าประหยัดค่าไฟไปได้เยอะเลย ลดขยะโดยใช้หลัก 3R คือการลด การใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ก็ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกลดโลกร้อนได้ การลดคือลดการนำขยะเข้ามาในบ้านจะสามารถช่วยลดขยะพลาสติกแก้วน้ำหลอดถุงกระดาษต่างๆลงได้การใช้ซ้ำการนำสิ่งของที่ใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าหรือนำสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วนำมาหมุนเวียนดัดแปลงใช้ประโยชน์รวมถึงเสื้อผ้าเก่าๆหรือเสื้อผ้าที่ตกยุคสามารถนำมาดัดแปลงตัดเสริมเพิ่มแต่งให้เข้ากับยุคสมัย 3. การนำกลับมาใช้ใหม่คัดแยกประเภทขยะภายในบ้านเพื่อให้สะดวกในการจัดเก็บและขยะบางจำพวกสามารถเก็บมาขายเพิ่มรายได้หรือเป็นค่าขนมได้อีกด้วย ส่วนเศษพืชผักใบไม้ เศษอาหารต่างๆ ภายในบ้านที่ย่อยสลายได้ ก็นำมาทำปุ๋ย เพื่อลดปริมาณขยะเปียกลง หรือทำถังหมักง่ายๆ เพื่อทิ้งขยะสด เศษอาหารต่างๆ ภายในบ้าน วิธีทำง่าย ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก แต่ถ้าชุมชนมีขยะสด เศษอาหารรวมกันเป็นจำนวนมาก ก็สามารถรวมกลุ่มนำมาทำไบโอแก๊ส เพื่อเอาก๊าซชีวภาพมาใช้แทนก๊าซหุงต้ม 3. การปลูกต้นไม้ หรือการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เช่น การปลูกต้นไม้รอบๆบริเวณบ้าน สามารถลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้านได้ ไม้ประดับที่ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย ทนแดด ฝน และยังให้ร่มเงา กันความร้อนโดนตัวบ้านโดยตรงได้ สำหรับบางบ้านที่มีพื้นที่จำกัด ก็เปลี่ยนพื้นที่เล็กๆ ให้เป็นสวนสีเขียวขนาดย่อมได้ เห็นไหมว่า สวยและสบายตามากขึ้นด้วยนะ หรือแม้แต่การไม่ตัดไม้ทำลายป่า ปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ก็เป็นหนึ่งความสำคัญในการช่วยลดโลกร้อนได้ 4. การใช้รถสาธารณะ เธอรู้ไหมว่าสภาพการจราจรและจำนวนรถบนท้องถนนในปัจจุบันมีเยอะขนาดไหน และรถคือตัวการสำคัญในการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การใช้รถเมล์ รถไฟฟ้า เดินทางในเมืองหลวง หรือจะนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วไปต่อรถไฟฟ้า ถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ประหยัดเวลา แล้วแถมยังประหยัดพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมหาศาล ถ้าไม่ไกลจะเดินหรือปั่นจักรยานไปก็ได้นะ ถ้าจำเป็นต้องใช้รถส่วนตัว การใช้รถคันเดียวไปทางเดียวกัน ก็ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ แถมยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอีกด้วย หรือถ้าที่บ้านของเธอจะซื้อรถคันใหม่ บอกให้คุณพ่อเลือกใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้า นอกจากประหยัดเงินค่าน้ำมันแล้ว ยังช่วยลดโลกร้อนของเราได้อีกทาง เห็นไหมคะ แค่เพียงพวกเราเริ่มลงมือทำ เริ่มจากที่บ้านของเรา แล้วขยายออกไปสู่ชุมชน สังคมรอบๆตัวเรา เพียงเท่านี้ก็จะสามารถช่วยลดโลกร้อนได้ มาช่วยกันสร้างสังคมคาร์บอนต่ำกันเยอะๆนะคะ